มาเจ้าวันนี้แม่นิดจะปามากินหมึกช๊อตนะเจ้าวันนี้นี่
ไม่มีไมค์มันจะได้ยินเสียง
ได้ยินอยู่ นี่เจ้า ใส่ปาก ตัวละกำกำละตัว
ไหนให้อาร์ม โดนหมึกช๊อต
อืม ที่มันดำแล้วอ่ะเนี่ย
สดได้
อืม เนื้อหวาน บะขาวเจ้า
คาวคาวมากคาวเดียวหมด <laughs>
ข้าวอยู่ข้าวเดียวหมด เอ้ากินให้หมดแม่ อันนี้มันนอกแล้วเนาะ มาโดนน้ำจิ้ม
อืม
มานานแล้ว
บดีดราม่าเนาะ หมึกช๊อต มันบดินแล้วเจ้านี่
อย่า อย่า อืม
ใครสนใจกินมานะเจ้าหาดพัทยาเขาเรียกหาดอะไรนะนี่
พวกอำมาตย์
หาดหาดลับ <laughs> หาดลับพัทยา
หาดวงอมาตย์ หาดวงอมาตย์ มาสดๆจากทะเลเลยเจ้านี่ อ่าลื่นแล้วจ้ะทีนี้ อืม นี่ อืม น้ำจิ้มเลิศ
แมวเสือมาปูจองไว้ให้โน่เล่นทะเล <laughs> ของ
อืม
อืม
มานี่ได้ไง
กินยังไงให้เลอะไม้เลอะ
ก็ไปเรื่อย
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะเจ้าใครฮักใครชอบฝากเป็นกำลังใจให้แม่นิดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อแม่นิดด้วยนะเจ้าปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าบ๊ายบาย